โทมัส โทมัส
Minutes is all I could spare to play with you. Do you actually think you could defeat me?
เจ พี่จันเจ เจอจันเจ จันเจจะไปไหน
I expected more from you.
ไปโทมัสเพิ่งแตะเครื่องเอง
อืม
โอ้โห
คิดผิดแล้วล็อกเครื่องมาเนี่ย
อืม
เออถ้าพูดพูดอะไรนะ
แขวนไหนอ่ะ
ขวาบนแขวนนะแขวนแขวนแขวน
<laughs> ชัดเลย
ช่วยให้ครับช่วยให้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนเครื่องศูนย์เหมือนเหมือนแบบ reset ใหม่แล้วตอนเนี้ย
อ่ะได้จัดเจนถ้าจะเล่นกันอย่างนี้
<laughs>
ไปบ้านเล็กนะไม่มีคนช่วยได้
จริงๆ killer มันไม่ควรแขวนเนาะนอตอนเนาะเนี่ยมันแบบ
ใช่ มันล้มไวมาก
เออ คือแบบเครื่องมันยังไม่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ได้เป็นปีเป็นคุย เป็นปีเป็นคุย
มันน่าจะแบบเดินมากระทืบแรงก่อนก็พอละ
เขาเจอคนที่ใช่แล้วผมว่า
อ่าไอ้เช่นนี้เอากูหนักละ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
ไม่ผมให้มันก่อนไงเดี๋ยวมันไม่ได้เล่นตอนเนี้ย
อ่าได้ได้เป็นนะมันเป็นนะผมบอกก่อนมันเป็นนะ
เป็นผมก็เป็นของผม
บับใหญ่บับใหญ่
เจ้าขวาบนเยี่ยจัด
บับใหญ่
ด่านนี้ไม่เคยก๊อตไม่หรอวะ
อุ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ยล้มไม้
เฮ้ย
ล็อตใหญ่ล็อตใหญ่ล็อตใหญ่
ไม่ทันน่ะ โอ้ผมล้มไม้ไม่ทันว่ะผมแบบกด
โอ้โห
spacebar ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะเมื่อกี้
แขวน
ไม่ผมเห็นโทมัสล้มผมก็อยากล้มเป็นเพื่อนเมื่อกี้
ยัง โอ้โหหนักนะแขวนแขวนแขวน
แขวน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 
ขาวขาว
เชี่ยตัวนี้ตึงจัดผมบอกเลยตัวนี้ประสบการณ์น่าจะไม่ต่ำกว่า สามพัน ชั่วโมง
ล้นหลามเลยปะ
ล้นหลาม
จุติร้อยตัวเนี้ยจุติร้อยตัวเนี้ย
ข้าวหลามหนองมน
อืมช่วยกันไวจัด โอ้ยเหี้ยพุ่งติด เหี้ยพุ่งติด
กับพี่เอกผมต้องพก
มันซัดผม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 
เจพี่เจ ผมเข้าตาอ่ะ ยาวอ่ะผมต้องไปตัดแล้วอ่ะ พี่เอกถ้าเกิดผมจะทำผมขาวผมต้องบอกร้านเขาว่าไง
บอกว่าขอขอลุงโทนี่หน่อย
ลูกคนที่
ใช่
ผมจะไปย้อมผมขาวนะน้องๆน้องๆอย่าล้อผมนะ
ใช่เหรอ
ไอตัวนี้น่าจะเวสเกอร์จริงไม่ใช่เวสเกอร์วงคำเหล่าเล่นเล่นตึง
เฮ้ยยัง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 เกือบเกือบเกือบอย่างนี้ผมเกือบ
แล้วเบรกสอนเชิงมันเลยไง มาปะวะ ไอตรงศาลาตรง
ยาวๆเลย
ซ้ายซ้ายกลางมีเครื่องหนึ่ง
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
มีเกโทมาตั้งชื่อว่าโนหนึ่งหมายถึงเรื่องอะไร
เปไม้ไง
อ๋อเรื่องไฟไม้เหรอ
ไม่อันนั้นจันเจไม่ทำลายกัน
ไม่ทับลายกัน โกเจซาโตรุ ผมก็อยากผมขาวใส่แว่นด้วย เป็นอาจารย์สอนใส่เวทด้วยผมอะ
ใส่เวทใส่เวท
ใส่เวท
เอ้ยมันเอาพี่เอกไม่ลงเหรอเฮ้ย
สวัสดีครับคุณ
ก็งงเหมือนกัน
คือ พี่พี่เอกสอนเชิงมันนี่ไงให้มันสมกับที่เป็นหัวหน้าแก๊งหน่อยพี่เอก พี่พี่เอกเอามันหนักเลยไง เขาปั่นกันอยู่ซ้ายบนนะพี่
ไอ้ยันมีแพ้ทางกูจัดไอ้สัตว์ มึงทำโอ้โหเว้
Just accept your fate.
ย
ผมได้ยินเสียง spacebar ทั้งคนทั้งไม้ใช่ไหมพี่
โอ้ก็ไม้เสียไปแล้วทั้งแผลทั้งไม้ทั้งคน
โอเคไม่เป็นไรพี่สามเครื่องละ late game ละ
แขวนแขวนแขวนเสาขาวเสาขาวแขวนแขวน
เครื่องตรง
เหี้ยคนปั่นแตกหายไปไหนวะ เหี้ยน่าจะพุ่งไปเลยแต่แรก อ้าวหวย
I'll see you dead. Just start.
เรียบร้อยจันเจ มือปืนมีนาย
ผมยังไม่แตะนะ
ไปไปกลางแมป
เหมือนเจอผม เชี่ยตรงนี้เล่นไงวะน่ะ
เอาจาน
จะมันอยู่ไหน
ล่าง
เราตอนไม่ได้เล่นบูนเหรอเราตอนเล่นบูนปะ
กูขอเปลี่ยนเชิง
ไม่ได้เล่นเพจตอนเนี้ย
เดี๋ยวโอเคเกมเกมไม่เดี๋ยวเกมหน้าพี่เอาใส่บูนมาหนึ่งเราก็ใส่เฟิร์สเรานั่นแหละ
เดี๋ยวเกมหน้า
กูยัดไม้เข้ามาเลย
You're merely postponing the inevitable.
พี่ใส่ลุกมา
ยัดไม้เข้ามาเลยยัดมือเข้ามาร้าย
งั้นเราตอนก็ใส่เฟิร์สอะไรก็ได้แต่ใส่ลุกมา
เฮ้ย what what the fuck is this shit man ไอเชี่ยโค้งเป็นตัวเอสเลยพี่
จานเอาหน่อยครับ
มันจะเทคมันจะเทค
ตัวเอสเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูยอมช็อตนี้กูยอมเลยพี่โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เชี่ย
ปล่อยมาเข้าไปคือบอร์ดแล้ว
ช็อตนี้ ช็อตนี้หลบไม่ได้
เอาคลิปไปลงนะเอาคลิปไปลงนะจะเจร้องอ่ะ
มันเอามันเอาเลยนะมันเอาเลยนะ
ไม่ผมจะแบบผม
จะต้องเก็บต้องเก็บทรงหน่อยเก็บทรงหน่อย
ไม่ผมจะ react ให้แบบเว่อร์ๆไงจะยอดจะยอด
โอเค
เรียกเวอร์เหรอ
วิวจะได้แบบ เบิ่มๆเลยไง ที่เข้าใจว่าผมต้อง react แบบใหญ่ๆเลยไงแบบ
ไอ้นี่มัน
เรียก
เฮ้ย
ชอบยกจาน
เวอร์เกินอะไรเงี้ย
ผมจีบมันผมจีบ
เนี่ยเกือบโดน ไอ้ควย
Too bad you won't make it much further.
แบบใหญ่ๆเลยไงแบบ
ไอ้นี่มันชอบยกจานผมฉีกผมฉีก
เกินอะไรเงี้ย
ผมฉีกกระจายอ่ะตอนมันยกอ่ะ
เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้
ผมฉีกยับเลย
โอเคโอเคฉีกยับเลย
ไล่ยังอ่ะ
ไปแล้วไปไกลแล้ว
อยู่กับผมขวา
เฮ้ยเดี๋ยวมาใหม่นะผมแบบให้อีกแบบเบิ่มๆเลยผมเล่นใหญ่เลยรอบนี้ผมเล่นใหญ่เลย
ต้องดูแล ต้องก๊อกใหญ่
ไอ้เหี้ยตัวแม่งพุ่งแบบฮักเทคเลยเมื่อกี้พี่แบบอยู่ในจอผมแม่งสวยจัด้เลย
เฮ้ยเอ ย
ผมขอไปฉีดสเปรย์ก่อน
กูจ่ายแต่สวนเลยนี่ไงไอ้สัตว์
สวัสดีครับคุณออฟซิมัสเซีย
ทำอะไรไม่ได้ก็ก็ก็จ่ายสวนไปเลยแค่นั้น
ใจสวนลวนระบำ
จ่ายสวนรวดระบำ
เอ๊ะ
จ่ายไหม
กูโดดจริงกูโดดจริง
เห็นอะไรแปลกๆ
ขวาบนไอ้สัตว์ มีลุกกูมีลุก กูมีลุกโทมัสกูมีลุก ปุ่มว่ะไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
สวยพี่สวยพี่เอกคมคม
แต่ขวาแม่งเหี้ยจริง
เอื้อปั่นไวจัด เฮ้ย ไอ้เชี่ยจันเจสเต็ปขโมยใส่กูไอ้เชี่ย
Are you trying to make me angry?
ไอ้เหี้ย